อ่านักเรียนคะเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ อันนี้ทำแบบสอบถามออนไลน์นะคะอ่าแล้วเสร็จแล้วนักเรียนก็เข้า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม และตรวจสอบว่า นักเรียนได้ sign in Gmail ของตัวเองหรือยัง และกดในแถบนะคะที่เป็นตุ่มๆตารางเยอะๆเนาะทางขวามือแล้วก็เข้า Google Form สีม่วงๆนะคะ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วนักเรียนก็พิมพ์แบบสอบถามของนักเรียนนะคะ อ่ะหลังจากพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็มาพิมพ์ชื่อเรื่องแบบสอบถามด้านบนได้เลยนะคะ สังเกตว่าขณะที่นักเรียนพิมพ์นะคะ ใน Google Form ก็จะมีการบันทึกนะคะ ข้อมูลอยู่ตลอดเวลานักเรียนไม่ต้องกลัวที่จะข้อมูลหาย หรือว่าต้องเซฟกดเซฟตรงไหนไม่ไม่ต้องนะคะอ่ะเสร็จแล้วนักเรียนก็พิมพ์ชื่อเรื่องแบบสอบถามตามรายงานกลุ่มของนักเรียน อันนี้เป็นตัวอย่างของเพื่อนนะคะ ที่ส่งรายงานมาให้ครู ก็จะเป็นแบบสอบถามเรื่องการศึกษาพฤติกรรม การใช้โทรศัพท์นะคะนักเรียนพิมพ์ตามหัวข้อของนักเรียนได้เลยนะคะ ด้านบน นักเรียนสามารถเขียนวัตถุประสงค์นะคะ ตรงคำอธิบายแบบฟอร์มด้านล่างได้เลยนะคะ ต่อจากหัวข้อใหญ่ของแบบสอบถามเรานะคะ นักเรียนสามารถพิมพ์คำชี้แจงเพิ่มได้นะคะ ในกล่องข้อความเดียวกัน หรือว่าถ้าอยากเพิ่มหัวข้อใหม่ให้ไปคลิกตัว T ใหญ่ T เล็กข้างล่างสุดนะคะ มันก็จะขึ้นกล่องข้อความใหม่ให้เรานะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำชี้แจง ซึ่งโดยปกติแล้วนักเรียนถ้าใน paper นะคะ นักเรียนอาจจะเขียนว่าโปรดเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในช่องว่าง คราวนี้เป็น แบบสอบถามออนไลน์นะคะ นักเรียนก็อาจจะเปลี่ยนข้อความคำชี้แจงใหม่นะคะ ว่า โปรดเลือก คำตอบหรืออะไรก็ตามนะคะ เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องหรือว่าให้ สอดคล้องนะคะ แบบสอบถามออนไลน์ที่เรา จะให้ เพื่อนๆนักเรียน ได้ตอบ อันนี้ครูก็เปลี่ยนเป็นโปรดเลือกหรือเติมข้อความตามความคิดเห็นหรือตรงตามความเป็นจริงนะคะ คราวนี้มันจะไม่ใช้คำว่าเขียนเครื่องหมายถูกแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เขียนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนก็จะเพิ่มส่วนที่สองเป็นหัวข้อใหญ่ตอนที่หนึ่งนะคะ ตรงด้านล่างขวามือขีดสองขีดนะคะ คลิกขึ้นไปมันจะมีคำอ่าส่วนที่สองขึ้นมานะ เราก็เขียนตอนที่หนึ่ง ตอนแรกนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ตอบแบบสอบถาม หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนจะเพิ่มกล่องข้อความโดยกดที่ปุ่มด้านซ้ายล่างนะคะ กดปุ่มบวกซ้ายล่างเสร็จแล้วก็จะมีกล่องข้อความขึ้นมากล่องใหม่นะคะ ตอนนี้กล่องข้อความอยู่ด้านบนนะคะ นักเรียนกดปุ่มที่เป็นจุดจุดหกจุดลากลงมานะคะ ให้อยู่ข้างล่างของส่วนที่สองที่เราจะทำแบบสอบถามต่อไปนะคะ อ่ะ ตอนที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศจะมีตัวเลือกนะคะ คำตอบสั้นนะคะ หรือ อ่า ย่อหน้า หรือหลายตัวเลือกนะคะ ถ้าหลายตัวเลือกก็จะเป็นการ อ่า กดเลือก ระหว่างเพศหญิงกับเพศชาย นะคะ นอกจากหลายตัวเลือกแล้วนะคะ ก็ยังมีช่องทำเครื่องหมายนะ ช่องทำเครื่องหมายก็คล้ายๆกับหลายตัวเลือกนะคะ ก็ เราสามารถกดเลือกระหว่างเพศหญิงกับเพศชาย มีเลื่อนลงนะคะ เลื่อนลงก็เป็นการเลือกตัวเลือกเหมือนกันนะคะ ก็จะมี รูปแบบต่างๆ แล้วนักเรียนก็กดตรงคำว่าจำเป็นนะคะ ให้เป็นตุ่มแถบสีนะคะ แล้วก็จะขึ้นเครื่องหมายดอกจันเพื่อไม่ให้เพื่อนข้าม ต่อมาส่วนที่สามเหมือนเดิมค่ะ คลิกตรงที่เป็น มุมขวาล่างนะคะ ก็จะพิมพ์ ตอนที่ สอง นะคะ ก็จะเป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับสาเหตุ พฤติกรรมการใช้มือถือ ตาม หัวข้อของนักเรียนเลยนะคะ แต่ละกลุ่ม หลังจากนั้นก็เพิ่มกล่องข้อความเหมือนเดิมค่ะ ตุ่มล่างซ้ายบวกนะคะ ก็จะขึ้นกล่องข้อความใหม่นะคะ เป็นเลือกแบบ ตารางนะคะ ตารางกริดช่องทำเครื่องหมาย อ่ะก็จะมีแถวกับคอลัมน์นะคะ อ่ะแถวแถวก็คือข้อความแนวนอนนะคะ ก็คือเช่นรายการหนึ่งเล่นเกมนะคะสอง อ่ะเรียนออนไลน์อันนี้ก็คือเป็นหัวข้อรายการก็คือแถวคำว่าแถวนะคะ ก็คือหนูก็ต้องพิมพ์หมายเลขหนึ่งเล่นเกม หมายเลขสองอะไรก็ว่าไปตามหัวข้อรายการที่หนูตั้งไว้นะคะ ส่วนคอลัมน์อ่ะ คอลัมน์ก็จะเป็น แนวตั้งนะคะ แนวตั้งก็คือ ด้านบนสุด เช่นมาก ปานกลาง และน้อยนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนตรวจสอบนะคะว่าต้องมีคำตอบทุกแถวนะคะ กดเปิดให้เป็นสี สีอะไรก็ตาม ลักษณะรูปแบบของนักเรียนนะคะ กดจำเป็นต้องกดทุกอันนะคะ ทุกกล่อง เพื่อไม่ให้เพื่อนเราทำข้าม เพราะถ้าทำข้ามมันจะไม่สามารถประมวลผลได้อ่ะ อ่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็เพิ่มกล่องข้อความเหมือนเดิมค่ะ ข้างล่างซ้ายบวกเนาะ ก็คือกล่องข้อความสำหรับข้อเสนอแนะที่เป็นแบบสอบถาม นะคะ อ่าแบบสอบถามปลายเปิด ข้อเสนอแนะนะคะ แบบสอบถามปลายเปิดนะคะ ก็จะมีตัวเลือกเป็นคำตอบสั้นกับย่อหน้านะคะ อันนี้ครูเลือกย่อหน้า เราก็กดจำเป็น นะคะ เพื่อให้เพื่อนตอบ ให้ครบ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถดูตัวอย่างได้โดย กดจุดสามจุดด้านบนนะคะ กดดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างก็ จะเหมือนของจริงที่เพื่อนจะต้องทำ กดเลือกเพศ เอาเพศไหน ถ้าไม่กดก็ไม่สามารถไปหน้าถัดไปได้นะคะ กดหน้าถัดไปเสร็จแล้ว เราก็มีแบบประเมินมากปานกลางแล้วก็น้อย นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ได้ตอบตอบไม่ครบก็จะไม่สามารถกดส่งได้นะคะ เพราะเรากดว่าต้องมีคำตอบทุกช่อง พอกดเรียบร้อยแล้วอ่ะข้อเสนอแนะเราก็กดเหมือนกันว่าจำเป็นนักเรียนก็จะต้องอ่ะตอบให้ครบทุกช่องนะคะ ไม่ว่าจะเขียนเต็มหรือจะแดดหรือยังไงก็ต้องตอบให้ครบทุกช่องถึงจะกดส่งได้ นะคะ ตามแบบเลย อ่ะเสร็จแล้วนักเรียนกดส่งนะคะ อันนี้ สำหรับดูตัวอย่างเนาะ แล้วเราก็ไป กด หน้าต่างใหม่ กลับไปดูหน้าต่างเดิมที่เรา ที่สามารถแก้ไขได้นะคะ ก็จะมีการตอบกลับหมายอ่าหนึ่งคนนะคะ ด้านบนสามหัวข้อ อ่ะก็จะเป็นเพศหญิง เพราะว่าครูเพิ่งทำไปเมื่อกี้คนเดียวเนาะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนสามารถสร้างเป็น สร้างเป็นไฟล์ Excel นะคะ โดยนักเรียนนะคะ ก็กดไปที่ สีเขียวๆด้านขวามือนะคะ ก็จะมีคำว่าสร้างสเปรดชีตใหม่ นักเรียนก็เปลี่ยนชื่อ นะคะ สามารถเปลี่ยนชื่อของไฟล์ได้ เป็นการตอบแบบสอบถามหรืออะไรก็ อันนี้แล้วแต่นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ หลังจากนักเรียนตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กดสร้าง เสร็จแล้วเราก็จะมาเปิดดูไฟล์ อ่ะ เราก็จะเห็นข้อมูลที่ เพื่อนเราทำนะคะ ว่าตอบแต่ละหัวข้อ นะคะ ว่า ผลการประเมินเป็นอย่างไร มีเวลามีวันที่บอกว่าเพื่อนคนนี้ตอบเวลาใดวันที่เท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นถ้านักเรียนมั่นใจว่าอ่ะ ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดตรงคำว่าส่งด้านบนขวามือสีม่วงๆนะคะ พอกดแล้วก็จะมีซองจดหมายเป็นส่งแบบอีเมล แล้วถัดมาก็จะเป็นการคัดลอกนะคะ แบบ ยู อาร์ แอล นะคะ แบบลิงก์ แล้วก็แบบฝัง เอช ที เอ็ม แอล ส่วนใหญ่นิยมแบบคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็ กด ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลง เสร็จแล้วก็คัดลอก เพื่อเตรียมส่งลิงก์นี้ให้เพื่อนทำแบบสอบถาม หรือนักเรียนจะลองเปิดใน แท็บใหม่ ของหน้า Google Chrome ก็ได้นะคะ ก็จะเหมือนเดิมนะ ถ้าใครอยากแก้ไขอีก ก็กดตรงเครื่องหมายที่เป็นรูปดินสอข้างล่างนะคะ ขวามือแก้ไขแบบฟอร์มนี้ สามารถกดได้เลย นะคะ พอกดแล้วแก้ไขแบบฟอร์มสามารถไปคลิกตรงที่รูปจานสีด้านบนนะคะ ก็จะมีสีแถบสีต่างๆให้นักเรียนเลือก หรือเปลี่ยนหัวทีม ตามความต้องการของแต่ละกลุ่มเลยนะคะ ว่าอยากได้ หัวทีมที่มีลักษณะภาพยังไงหรือหนูเอาภาพนำเข้าจากอินเทอร์เน็ตก็ได้อะเสร็จแล้วก็ลองคัดลอก และวางลิงก์เมื่อกี้นะคะ อีกรอบ นักเรียนก็จะเห็นว่า รูปแบบแบบสอบถามก็จะเป็นไปตามที่เราตั้งค่า นักเรียนสามารถลองตกแต่งได้นะคะ เมื่อนักเรียนมั่นใจแล้วว่าเราจะทำแบบสอบถามแบบนี้ก็คัดลอกลิงก์แล้วก็กดวางส่งมาที่กลุ่ม ไอ เอส ตามห้องเรียนของนักเรียนนะคะ เพื่อให้เพื่อนในกลุ่มในห้องเราทำแบบสอบถาม รวมถึงกลุ่มนักเรียนเองก็ต้องทำด้วยนะคะ พิมพ์ชื่อกลุ่มส่งต่อจากลิงก์ที่ส่ง